New Mitsubishi TRITON ปียี่สิบเอ็ดระหว่างตัว limited กับตัวธรรมดานะมันแตกต่างกันไหนเมื่อนี้เดี๋ยวไอ้เสมพาเบิงอ้ายจับมาสองคันเลย ระหว่างตัวธรรมดากับตัว limited นะแตกต่างกันบางใดครับพี่น้อง แล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนนะเริ่มจากตัวธรรมดาเลยนะรถสองคันนี้ปียี่สิบเอ็ดทั้งคู่ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งแล้วก็ออปชั่นกัน นะออกรถศูนย์บาทผ่อนเริ่มต้นห้าพัน นะหัวน็อตไม่ถอดทั้งตัวเลย ฝาโปรงไม่ถอด นะเครื่องเดิมๆ โอ้โห ใสมาก รถปียี่สิบเอ็ดนะ อ่ารถตัวนี้นะจะวิ่งหลักพันโลนะอ่าเดี๋ยวลืมแนะนำตัว สวัสดีครับ พ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับ ชมสองพันยี่สิบเอ็ดคันนี้ตัวธรรมดานะ นะธรรมดา เดี๋ยวจะพามาดูว่าธรรมดากับตัว limited แต่งกันยังไง อ่าตัวธรรมดาก็ไม่มีอะไรมากครับ เดิมๆจากศูนย์ นะ หัวน็อตไม่ขยับให้ดูแล้ว โอ้โห ไม่หกพันโล ไอ้เฮียมึงออกมาสามเดือนมึงไม่ผ่อนหรือไงวะเนี่ยปล่อยรถคืนเลย หกพันโล ไม่หกพันโลน็อตไม่ขยับสักตัวบ้าไปแล้ว นะก็คือซื้อมาสามเดือนไม่ผ่อนปล่อยยึดแน่นอนคันนี้หกพันโลเป็นมือสอง นะตัวธรรมดาดูดิ กระบุงกระบะอะไรเนอะไม่มีหัวน็อตถอดเลย ไม่มีบรรทุกของหนักเลยสีไม่เคยเคลียร์แม้แต่ชิ้นเดียว มาดู อ่าตัวนี้ออกรถศูนย์บาทนะผ่อนบอกไปยังลืม
ยัง
ยังยังไม่ได้พอบอกนะ อ่า ปีแรกนะดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบสองเดือนผ่อนหกพัน นะหกพันหลังนั้นผ่อนเก้าพันกว่าบาท มา มาเบิ่งตัว limited บ้าง limited เลยกระจังหน้าดำกระจังหน้าธรรมดา นี่แหละ คือแตกข้อแตกต่างของ limited แล้วก็จะมีคิ้วล้อเห็นไหม คิ้วล้อเห็นปะ อ่า นี่แหละ แล้วก็กระจกมองข้างเห็นปะสีดำอันนั้นมันสีสีโครเมียมธรรมดา นี่แหละคือ limited กับตัวธรรมดา นะภายในก็จะมีแตกต่างกันเล็กน้อย มีจอ จอกับบนมีจอ นะแต่ละราคาก็จะห่างกันอยู่ประมาณสามหมื่น ไอเสียมขายห่างกันอยู่ประมาณสามหมื่นพี่น้องเลือกซื้อเอาว่าจะเอาตัวไหนนะตัวนั้นก็ตัวนั้นถึงกันสามหมื่นตัวนี้แพงกันสามหมื่น นะ มา ตัวนั้นไหมแต่ว่าไม่หน่อยตัวนั้นหกพันโล นะสวยๆ นะตัวนี้สี่หมื่นโลมียี่สิบเอ็ดเหมือนกัน นะ มาล้อขึ้นกันอ่ารถมาล้อเดิมๆทั้งคู่เลยนะตัวนี้ก็ล้อควันดำเพราะมันเป็นตัว limited ก็ชุดแต่งมีคิ้วล้อมีล้อดำมีกระจังหน้าดำแล้วก็มีหน้าจอข้างในแล้วก็กระจกมองข้างดำแล้วเดี๋ยวไอ้เปลี่ยนแม็กไม้ยางไม้ทั้งสองคันเลย ผู้ใดจะเอาคันไหน นะตัวนี้มีหน้าจอไม้สี่หมื่นโล นะออปชั่น ไม่เท่าไหร่นะห่างกันแล้วแต่ใครจะชอบ นะชอบแต่งดุดุโหดๆก็สีดำ นะก็เดี๋ยวจัดทรงลงล้อให้นะทั้งสองคัน นะออกรถศูนย์บาททั้งคู่นะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงจบศูนย์บาท ปีแรกงวดผ่อนหกพันหลังจากนั้นผ่อนเก้าพันไปไป แคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์เอาส่วนลดไปสองหมื่นบาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน จัดส่งทั่วประเทศ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เกษมรถซิ่ง จะซื้อรถซิ่ง ขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร เดี๋ยวไอ้เกษมจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส แชร์ไปวัยรุ่น เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้อง ตัวธรรมดากับ limited นะ อันไหนน่าใช้กว่ากัน คอมเมนต์ด้านล่างครับพี่น้องวัยรุ่นแก้ว